นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเวลาเราคุยกับผู้ใหญ่เราจะต้องใช้ภาษาอีกแบบหนึ่งแต่พอคุยกับเพื่อนๆเราก็จะต้องใช้ภาษาอีกแบบหนึ่งเคยสงสัยไหมสงสัยว่าอะไร เออทำไมภาษาถึงมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่าเก่งมากเราเรียกว่าระดับเหตุนี้นะครับ ภาษาไทยเนี่ยก็เลยมีระดับของภาษา ซึ่งระดับของภาษาเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้วัฒนธรรมอย่างสามคำนี้กันว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรคำที่สองคำที่สามเห็นไหมมีทั้งสามคำแต่ว่าทำไม ใช้แตกต่างกันเลย กินไม่ใช้กับใครครับอ่าเพื่อนหรือว่าใช้กับคนสนิทใช้กับพ่อแม่ได้ไหมแต่ต้องเป็นยังไงสถานการณ์อ่าไม่จริงจังกินใช้รับประทานใช้กับใครครับ ผู้ใหญ่ระดับสูงสถานการณ์ที่มันเป็นยังไงอ่าจริงจังเป็นทางการเรียนจะเห็นว่าเราจะแบ่งภาษาออกเป็นกี่ระดับลูกสามระดับ อันแรกน่าจะเป็นระดับอะไร มันดูไม่ไม่ค่อยจริงจังมาก ก็น่าจะเป็นแบบไม่เป็นอ่าไม่เป็นทางการกึ่งทางการ เอาล่ะเดี๋ยวครูจะให้พวกเราส่งตัวแทนมา เขียนคำที่ครูบอกว่ามันน่าจะอยู่ในระดับไหนได้ไหมอ่าโอเคคำว่าหมอนักเรียนหมอเป็นไม่เป็นทางการอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย วันนี้นะครับสามคำที่ครูให้พวกเราแบ่งเป็นสามระดับเนี่ยเดี๋ยวเราให้พวกเราแต่งประโยคเนาะเดี๋ยวทำกิจกรรมกลุ่มได้ไหมอ่าโอเค เราจะได้รู้กันว่าเราสามารถหาคำทั้งสามระดับ เอาไปใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลสถานที่แล้วก็เวลาหรือเปล่า
หมอกินเหล้าน่าจะไม่เป็นทางการนะ น่าจะถูก
ได้ พอพอเป็นกึ่งทางการก็กลายเป็นคุณพ่ออ่ะแต่งคำว่าคุณไปทานยำถูกต้อง ทางการก็เป็นคุณพ่อรับประทานยำชื่อเมนูไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าระดับอื่นๆเราก็ต้องเปลี่ยนให้เหมาะสมกับระดับภาษาเนาะข้างล่างเขียนคำเรียบร้อยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเตรียมงานแสดงนะลูก
เออเดี๋ยวเขาพูดคนแรกเด้อเดี๋ยวเขาพูดคนที่สอง
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ
อ่ะ ต้องครับอ่าวันนี้กลุ่มของเราได้กี่คำครับคำว่าอะไรบ้างคนที่สอง
ได้หมอแล้วก็กินเหล้าครับ
อ่าหมอกับกินเหล้าทุกคนอย่าลืมจดคำของเพื่อนลงไปนะอ่าประโยคที่หนึ่งประโยคไม่เป็นทางการ
ไม่เป็นทางการหมอกินเหล้า
หมอกินเหล้าถูกไหมเพื่อนๆหมอกินเหล้าถูกต้องอ่ะ
กึ่งทางการ คุณหมอดื่มเหล้า
คุณหมอเปลี่ยนคำว่ากินเป็นคำว่า ดื่มดูสุภาพมากขึ้น แต่ยังดื่มได้อยู่ ดื่มเหล้าอันนี้เป็นกึ่งทางการ
เป็นทางการคุณหมอดื่มสุรา
คุณหมอดื่มสุราอ่ามีคำว่าสุราเข้ามาเป็นระดับเป็นทางการกลุ่มของเรา
กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณครับ
โอเคอาปรบมือให้
เรียนกับครูก๊อตสนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
มีความสุขค่ะเรียนแล้วก็ไม่กดดันอธิบายเข้าใจรู้เรื่อง ก็เนื้อหาเอ่มดี เรียนเข้าใจก็งานไม่เยอะครูใจดีมากเลยค่ะ
เรียนมีความสุขมากเลยครับ เวลามีปัญหาอะไรปรึกษาครูได้ตลอด แล้วก็เรียนเข้าใจด้วยครับ กิจกรรมสนุกมากเลยครับ แล้วก็ทำกับเพื่อนเข้าใจง่ายมากครับ
ไปโรงเรียนไหนสรุปให้ครูฟังหน่อยว่าภาษามีกี่ระดับครับสามระดับระดับที่หนึ่งระดับที่สองและระดับที่สามสามระดับนี้เป็นการใช้ตามความเหมาะสมว่าเราอยู่กับใครอยู่ที่ไหน เราก็ต้องดูให้เหมาะสมกับระดับที่ครูได้สอนไปนักเรียนคิดว่าในห้องเรียนของเราใช้ระดับไหนมากที่สุดจริงเหรอหนูพูดกับครูว่าโอ้หนูพูดอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ หนูพูดว่าอะไร เออ เป็นระดับกึ่งทางการครูครับขอไปเข้าห้องน้ำขอไปทำธุระแบบนี้ มันก็จะสุภาพมากขึ้น วันนี้สนุกไหมโอเคอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนต่อคาบหน้าหัวหน้าบอกครับ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ